อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ที่ 13 ธันวาคมนะครับผม ก็จะสิ้นปีแล้วนะครับผม วันนี้ก็มานั่งตัดต่อคลิป ก็เริ่มจะบ่มีงานหยังพอปานใดแล้วล่ะ เริ่มจะห่างหายจากงานแล้ว บ่แม่นงาน ก็งานห่างหายล่ะ เพราะว่ามันจะสิ้นปีแล้ว ปีหน้าก็จะค่อยว่ากันว่าสิมีหยังใหม่ใหม่มาบ่ ก็เช้านี้อากาศแจ่มใสดี 19 องศา ก็บ่ถือว่าหนาว ก็ถือว่าพอเย็นเย็นขา เยือกเยือกตัว อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ VRZO นะครับผม เอาง่ายๆ เรียบง่ายๆ บ่มีหยังหลาย ใน channel ของผม คอนเทนต์อาจจะเป็นแค่พูดคุย แค่บอกซื่อๆ บ่มีมุก บ่มีหยังมากมายหลายๆ อาจจะมีอยู่นั่นล่ะ ก็รอติดตามเอา แต่ก็อัดไว้ อัดไว้ ตัดต่อไว้ อัดแล้วมาตัดต่อ อัดแล้วมาตัดต่อ แต่ก็สิเอาลงแค่วันเสาร์นะครับผม ฟิกเวลาได้ก็สิฟิกเวลา คันฟิกเวลาบ่ได้ก็จะเอาตามอารมณ์ ก็สายๆ ก็จะประมาณ 3-4 โมงเช้า อิหยังประมาณนี้นะครับ ทุกคอนเทนต์เลย ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง ไม่ว่าจะเป็น VRZO ไม่ว่าจะเป็นสตอรี่นะครับ ก็จะเอาลงทุกวันเสาร์ พยายามนะ พยายาม พยายาม แต่บ่ขอป่าวประกาศว่าเอาลงทุกวันเสาร์ บ่ขอบอก แต่ขอบอกว่าจะพยายามเอาลงทุกวันเสาร์ให้ได้ อากาศมันก็บ่ได้หนาวพอปานใด 23 องศา 23 องศานะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะเย็นเยือกๆ คือมันบ่มีลมหนาวนะ แต่มันเย็น มันเย็นเยือกๆ จนตอนนี้แบบว่าเย็นขามากเลย สงสัยก็บ่รู้ว่าสิ้นปีหรือว่าสิ้นเดือนธันวามันสิหนาวขนาดใด แต่เท่าที่สัมผัสอากาศมาเนี่ย มันก็บ่ องศามันก็บ่ได้หนาวปานใดนะ มันก็แค่ 23 องศา ขนาด 19 18 ก็ยังบ่หนาวเลย อันนี้มื้อนี้ 23 แต่ก็เย็นเยือกๆ ใช้คำว่าเย็นเยือกๆ เมนูสายวันนี้ อันนี้น่าจะกินกับข้าวเหนียวครับ <laughs> อันนี้กินกับข้าวเจ้าได้อยู่ ปิ้งไก่ อันนี้ตูดกับ น่าจะขามั้ง โอเค กินข้าว ก็ตอนนี้เวลาประมาณจักโมงแล้ว น่าจะ 6 โมง 6 โมง 10 6 โมง 7 นะครับผม ประมาณนี้ ก็มาออกกำลังกายนะครับ อยู่ในห้อง ซึ่งบ่ได้ออกกำลังกายมาหลายสัปดาห์ โดนเติบแล้ว ก็เป็นเดือนเกือบ 2 เดือนได้แล้ว ก็เลยโอเค ออกกำลังกายดีกว่า เดี๋ยวมันสิไปหลายกว่านี้ นะครับผม ก็โอเค เราเจอกันใหม่มื้ออื่นครับ สวัสดีครับเช้าวันอังคาร อากาศมื้อนี้รู้สึกว่าจะหนาวนิดหน่อย น่าจะประมาณ 17 องศา อยู่ที่อำเภอชนบท ก็เฮ็ดให้รู้สึกว่าขี้คร้านออกจากที่นอนมากเลย อยากจะห่มผ้าห่มไปเรื่อยๆไปตลอดนะครับ มันรู้สึกว่าขี้คร้านจั่งซั้นอีหลี อากาศมันเย็น บ่ได้หนาวปานใดดอก อากาศมันเย็น เย็นเยือกๆ มื้อนี้ก็บ่มีหยังคือเก่า ก็สิตัดต่อคลิปคือเก่าหั้นล่ะ เมื่อวานตัดต่อไปแล้วคลิปหนึ่ง มื้อนี้ก็สิตัดต่ออีกคลิปหนึ่ง แล้วโว้ย นั่งตัดต่อคลิปอยู่ อันนี้ก็กล้องโทรศัพท์กล้องใหม่นะ เมมก็เมมใหม่นะ บ่แม่นกล้องโทรศัพท์รุ่นเก่า บ่แม่นเมมเก่า แต่ก็บ่เข้าใจ มันดีเลย์ทำเหี้ยอะไร ดีเลย์คือภาพน่ะมาช้ากว่าเสียง เสียงน่ะไปก่อน แต่ภาพแม่งยังมาช้าอยู่ ผมก็บ่เข้าใจว่าผมเฮ็ดหยังผิดบ่ ผมตั้งค่าวิดีโอผิดหรือเปล่า หรือว่ากล้องโทรศัพท์ผม หรืออิหยังผมก็ยังบ่รู้เลย ตอนเนี้ยผมยังสงสัยอยู่ ผมสิเอาให้เบิ่ง นี่คือคลิปที่ผมกำลังตัดต่ออยู่ ช่วงแรกมันบ่ดีเลย์ดอก
อรุณสวัสดิ์ สายๆครับ บ่แม่นเช้าดอก สายแล้ว ขณะนี้ 4 โมงครึ่งเกือบจะ 5 โมงแล้วนะครับ ก็มื้อนี้วันอาทิตย์ ก็บ่มีหยังดอก ก็ว่าสิเก็บกวาดห้องซื่อๆ
เนี่ยเริ่มจะดีเลย์
ห้องทำงาน แล้วก็
เนี่ยดีเลย์แล้ว
ห้องนอนเจ้าของนะครับ ถ้าจะเก็บกวาดบ้านคือสิบ่ไหว มันคือสิใช้เวลาโดน บ่แม่นแต่มื้อนี้ ก็สิใช้หลายมื้ออยู่ดอก เบิ่งทรงแล้วนะครับ ก็เก็บกวาดห้องนี้นะครับ ห้องทำงาน ให้มันดูสะอาดตรงสะอาดตาแหน่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ห้องนอนเจ้าของ
คือมันมีจังหวะหนึ่งที่มันดีเลย์ ผมบ่เกี่ยวกับว่า ผมบ่รู้ว่า บ่แม่นบ่เกี่ยว ผมบ่รู้ว่ามันสิเป็นจังหวะที่โทรศัพท์มันโฟกัสหน้าผมหรือเปล่า จังหวะนี้บ่ดีเลย์นะ
มื้อนี้วันอาทิตย์
นี่ พอจังหวะที่หน้าผมเนี่ยถูกแสงแดด เนี่ย
ก็บ่มีหยังดอก ก็ว่าสิ
พอจังหวะหน้าผมมันถูกแสงแดดอะ เหมือนมันกำลังโฟกัสอะ เหมือนมันกำลังจับโฟกัส
ก็
อันนี้บ่ดีเลย์
มื้อนี้วันอาทิตย์ ก็บ่มีหยังดอก ก็ว่าสิเก็บกวาดห้องซื่อๆ
มันเหมือนรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะ แล้วแม่งก็ลามมาฮอดพี้นำ นี่
ตอนหนุ่มโสดอะ บ่มี
นี่
บ่ทันได้แต่งงาน บ่มีผู้สาว บ่มีเมีย ก็ตามที่เห็นนั่นล่ะนะครับ สภาพหนุ่มโสด
บางทีก็ยังหาปัญหาบ่ทันได้ว่ามันเกิดกับอิหยัง มันเกิดกับโปรแกรม หรือว่ามันเกิดกับโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็เป็นโทรศัพท์ใหม่ เมมก็เมมใหม่ หรือว่ามันเป็น การโฟกัสโดยที่ว่าหน้าเราพ้อแสงแดดแล้วมันโฟกัสใหม่ คล้ายคล้ายกับแบบประมาณแบบว่า สมมุติว่า มามุมมืดจั่งซี้แม่นบ่ พอมามุมมืดเนี่ยเห็นบ่กล้องมันสิโฟกัสกล้องโทรศัพท์ แต่คันเป็นกล้องทั่วไปเป็นกล้องแบบว่า Canon อิหยังประมาณเนี่ย ที่เขาไว้ถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะ มันก็ต้องแบบว่าโฟกัสเองด้วยอัตโนมือแม่นบ่ บ่แม่นอัตโนมัติ แต่คันเป็นโทรศัพท์เนี่ย บางทีมันก็โฟกัสเอง ผมก็เลยบ่มั่นใจว่ามันเป็นนำการโฟกัสหรือเปล่า พอเครื่องมันโฟกัส พอโฟกัสได้แล้วปึ๊บ แล้วเราแบบบ่ปล่อยให้เครื่องมันโฟกัสอะ เราก็ถ่ายไปเลย โดยที่แบบว่าเครื่องมันยังแบบว่าโฟกัสและประมวลผลอยู่ พอหลังจากที่เราคุยไปเลยเว้าไปเลยบ่ให้มันโฟกัส ภาพมันก็สิช้าแต่เสียงมันก็สิยังคงที่อยู่ อันนี้ผมบ่มั่นใจว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า นะครับผม เพราะว่าโทรศัพท์อะ แต่ละเครื่องมันก็สิโฟกัสอัตโนมัติเอง จั่งซี้เห็นบ่ จั่งซี้ปึ๊บ น่ะ มันเป็นขาวจั่งซี้ แล้วมันเป็นจั่งซี้ บ่ค่อยโฟกัสนะ ก็บ่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับหยัง อาจจะเป็นนำการโฟกัสของ กล้อง หรืออาจจะเป็นการประมวลผลของโทรศัพท์ก็ได้นะครับผม คลิปนี้ที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดลงก็มันได้ถ่ายแล้วก็เฮ็ดลงซะ มันสิดีเลย์ก็ช่างแม่มันเถาะ นะครับผม
หนึ่ง เนื้องานเนี่ยให้ไปอีกที่หนึ่ง ก็เลย จะต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนสูทเป็นอาจจะเป็นชุดแบบชุดวอร์มชุดง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ก็เปลี่ยนกันที่บริษัท ทุกคนก็เปลี่ยนผู้ชายก็เปลี่ยนตัวเขาก็เปลี่ยน จุดมันคือนึกภาพง่ายๆก็คือเวลา คนที่อายุเยอะเขาจะเป็นมันจะคล้ายๆปานอ่ะจะคล้ายๆปาน น้ำตาล
ฝ้าปะมันเรียกว่าฝ้าปะ
เออเหมือนฝ้า
ก็ เลิกงานแล้วครับบ่แม่นเลิกงานหรอกปิดร้านซะไป ก็ค่ำแล้วนะครับ ก็ ย่างเล่นครับออกกำลังกายแหน่บ่ได้ย่างเล่นบ่ได้ออกกำลังกาย มาโดนเติบแล้วนะครับผม ก็มื้อวานออกกำลังกาย ผลกระทบของมื้อนี้ก็คือ ก็มี แบบเมื่อยล้าแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับผมก็บ่ได้ถือว่าหลายอะ นะครับก็มีปวดกล้ามตัวตามโครงตามขาที่ บ่เคยได้ออกกำลังกงออกกำลังกายนะครับ ก็มีมาอยู่ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาย่างเล่น เพราะว่ามื้อวานนี้วอร์มร่างกาย ไปแล้ว มื้อนี้ก็ว่าจะมา ย่าง ถ้าเอิ้นง่ายง่ายก็คือ cardio แต่สำหรับผมมันบ่แม่น cardio สำหรับผมมันเป็นการย่างเล่น ย่าง โอ้บ่ได้มาย่างเส้นนี้โดนเติบแล้ว เส้นนี้ เส้นย่างประจำ ตอนนั้นโอ้น้ำท่วมเนาะเส้นนี้เนาะที่บ่ได้มาย่างอะ น้ำท่วมเลย คลื่นบักสูงเนาะ ท่วมมิดเลยหม้องนี้เนี่ย จนรถขี่ผ่านไปบ่ได้อะความหมาย บรรยากาศดี ก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศครับ อากาศที่แบบ นะก็ดีอยู่หรอก <laughs> ไป สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 15 ธันวานะครับผม ขณะนี้เวลา 2:11 น.สภาพอากาศตอนนี้ อยู่ที่ 21 องศา ก็คือเก่าล่ะครับ เย็น มันบ่ได้ว่าหนาวดอก มันเย็น เย็นยะเยือก ไอ้เย็นยะเยือก ไอ้คำว่ายะเยือกนี่มันเป็นแบบจั่งใดวะ แต่มันสัมผัสได้เลยว่ามันเย็นยะเยือก แทบบ่อยากจะลุกแทบบ่อยากจะตื่นเลย ยามเช้าเช้าจั่งซี้ แทบอยากจะนอนห่มผ้าไปเรื่อยเรื่อยจนฮอดสายสายจั่งค่อย ลุกออกจากที่นอน
เจอกันทักทายฉาบฉวยเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยรู้สึกอินละกัน แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปอ่ะก็ไม่ได้อักเสบขนาดไม่ไปอะไรเงี้ยแค่ทำตัวไม่ค่อยถูกเวลาที่ต้องเจอกันแวบๆอ่ะแล้วก็ทักทายอ่ะ
เรียบร้อยไปหนึ่งงานนะครับผม การ์ดงานศพก็ขอขอบคุณทางครอบครัวและญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตนำนะครับผม เอ้ยบ่แม่นขอความเสียใจบ่แม่นขอขอบก็ขอขอบคุณนำแหละ ขอแสดงความเสียใจ กับฝั่งทางญาติพี่น้องผู้เสียชีวิต แล้วก็ขอขอบคุณที่มาใช้บริการทางร้านนะครับผม ก็ได้พิมพ์ไปแล้วจำนวน300ซอง300แผ่น โอ้ยเที่ยงนี้ไม่ใช่เที่ยง บ่ายนี้กินอะไรดีนะ กินผัดซีอิ๊วสิคะ อร่อยจะตายมื้อนี้สั่งข้าวกล่องมาครับ พอดีบ่ได้เฮ็ดอาหารบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ก็เลยสั่งผัดซีอิ๊วมากินดีกว่า มาย่างเวลาเก่าเวลาเดิมครับ หลังจากที่ปิดร้านแล้วมาออกกำลังกาย ก็โอเค ยังถือว่ามีงานอยู่มื้อนี้ ยังถือว่ามี เงินเข้ากระเป๋า เงินเข้าร้าน โอ้ยแทบลำบากใจ ได้เงินเข้ากระเป๋าเงินเข้าร้าน บ่รู้ว่ามันสิไปได้ฮอดส่ำใด มันก็บ่ได้เฮ็ดยากแหม มันก็เฮ็ดคราวเดียวหั้นล่ะ แล้วก็ เฮ็ดเรื่อง YouTube เกมในช่องเกม แต่ช่อง YouTube ช่องเกมกับช่องสี่หนุ่มเนี่ยก็จะบ่รู้นะ ฟิกไว้ว่าสองช่องสองช่องช่องสองสองสองช่องนี้ว่าสิเอาลงวันเสาร์สองช่องนี้นะว่าสิลงคลิปทุกวันเสาร์แต่คิดไปคิดมาแล้ว น่าจะลงบ่อยๆน่าจะลงเยอะๆด้วยซ้ำไป นะเท่าที่ลงอะเท่าที่คิด เพราะว่ายามเวลาว่างๆเราก็มาตัดต่อเพราะว่าเราก็บ่ค่อยได้เฮ็ดอิหยังพอปานใดอยู่แล้วตัดต่อเสร็จแล้วแล้วเราก็อัปลงคลิป เพราะว่าตอนนี้มันบ่ทันได้มีไอเดียอิหยังพอปานใดดอกที่จะแบบว่าว่ามันจะไปในทางแบบไหนตอนนี้กำลังคิดไอเดียอยู่ช่องเฮฮาเนี่ยรู้สึกว่าจะขอพักยาวเลยพักจนกว่าทุกอย่างสิพร้อมขอพักยาวๆพักจนกว่าทุกอย่างสิพร้อมเพราะว่าน้องอีกคนนึงเขาก็ไปทำงานอยู่รู้สึกว่าน่าจะโคราชมั้งแล้วก็อีกคนนึงก็บ่รู้ว่าเขาจะเฮ็ดนำบ่เขายังจะอยากเฮ็ดนำบ่ ก็บ่อยากไปบังคับจิตใจอิหยังเขาพอปานใดก็เลยคิดว่าน่าจะพักไว้ก่อนแหละช่องเฮฮาบ้านเราอยากจะกลับมาทำช่องของตัวเองให้มันเต็มที่ที่สุดนะครับผมให้มัน เติบโตไปแต่อนาคตข้างหน้าช่องเฮฮาบ้านเรานี่คิดว่าน่าจะมีอยู่แต่ก็บ่รู้ว่ามันจะปีใดเพราะว่าช่องเฮฮาบ้านเราถ้าบ่มีคนเฮ็ดนำอีหลีผมก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดเดะ ต้องมีคนเฮ็ดนำอีหลีจั่งค่อยแบบ เราจั่งค่อยอยากเฮ็ดเพราะว่าผมก็มีช่องของผมอยู่แล้วคือช่องสีหนุ่มก็เลยแบบว่าโอเคในเมื่อมัน คอนเทนต์ เฮ็ดเป็นกลุ่มเฮ็ดคลิปเป็นกลุ่มนี่มันไปบ่รอดเราก็เซาซะบ่แม่นเลิกดอกพักไว้ซะถ้ามันมีโอกาสจั่งใดจั่งค่อยกลับมา เริ่มต้นกันอีกทีหนึ่ง จั่งค่อยกลับมาเฮ็ดกันอีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็พักไว้ก่อน หันกลับมาเฮ็ดในช่อง สีหนุ่มให้มันเต็มที่นะครับ มันก็สิมีหลายๆคอนเทนต์ที่แบบว่าอยากจะเฮ็ดเฉพาะ คอนเทนต์ที่ผมถ่ายอยู่ผู้เดียวอย่างเช่น story 5 วิเนี่ยอันนี้ก็สิถ่ายไปเรื่อยนะครับก็อนาคตข้างหน้าอาจจะลงบ่อยกว่าเก่าอาจจะบ่แม่นแค่วันเสาร์ นะครับแต่ก็ต้องเบิ่งก่อน ครับ ยามมื้อเช้าหนาวตอนเที่ยงร้อนตอนนี้อากาศเย็นๆก็บ่ถือว่าเย็นดอกก็อากาศดีอะแต่ก็บ่ได้ดีเกินไปเพราะว่ามันก็มีฝุ่นมีควันอยู่เขาเผาขยงขยะเขาเผา ดอกมงดอกไม้อิหยังก็ว่าไปอะเผาขยะล่ะนะครับผมย่างออกกำลังกายใส่รองเท้าแตะคิดเบิ่งเอาติล่ะคิดว่าสบายขนาดไหนอะก็อยากมีรองเท้าดีๆใส่ดอกแต่ยังบ่ทันได้ไปซื้อไอ้ไปซื้อมาตั้งแต่โดนๆพู้นบ่ได้ใส่มาประมาณสัก5 เดือนมั้งบ่มั่นใจว่าฮอดบ่ก็ไปใส่อีกทีหนึ่งไอ้เหี้ยคับชิบหายเลยจะขายถิ้มหรือว่าสิใส่ต่อบุมันก็บ่ถือว่าคับดอกมันก็ถือว่าพอดีล่ะพอดีเป๊ะเลยก็บ่รู้ว่าสิใส่ต่อหรือว่าสิซื้อใหม่คันมันพอใส่ได้ก็สิใส่ต่อไป นะครับ ก็ จะหันมาออกกำลังกายอย่างเต็มรูปแบบแล้วล่ะดูแลชีวิตเจ้าของรักษาชีวิตเจ้าของนั่นล่ะดูแลชีวิตเจ้าของไว้มันบ่มีไผมาดูแลเราได้เท่ากับตัวเราเองดอกออกกำลังกายไปแต่ละมื้อแต่ละวัน พอกินข้าวเราก็กินซุมื้อ ออกกำลังกายเราสิบ่ออกซุมื้อกันได้จั่งใดโอเคเดี๋ยว ย่างก่อนครับออกกำลังกายก่อน ไปย่างออกกำลังกายมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปย่างมา พอไปย่างมาเสร็จแล้วก็มาตีมวย ก็ตีอยู่ในห้องเจ้าของนั่นล่ะ ตีแบบตีลมอะ ตีลม พอดีได้ไอเดียมาจากพี่ก๊อต จิรายุนะครับผม ตีมวย ฟันดาบอิหยังประมาณนี้ มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคดีนะ ได้วอร์มร่างกายออกกำลังกายแบบนี้นะครับผม โอเคครับ เราเจอกัน มื้ออื่นนะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมซีหนุ่มครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่10อะไรวะ พฤหัสที่10วันพฤหัสที่16นะครับผม อากาศก็ ยังคง เย็นเหมือนเดิมบ่มีเย็นแบบเพิ่มเติม มีแต่แบบเท่าส่ำเก่า แต่ก็เฮ็ดให้ขี้คร้านลุกออกจากที่นอนคือเก่า เป็นแบบว่าสไตล์นั่งเล่นนั่งเล่น นั่งดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงก็สิจัดนู่นจัดนี่แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นลักษณะมันสิเป็นจั่งใดนะครับผม ก็เดี๋ยวจะลองเฮ็ดลองเบิ่งอยู่นะครับ ก็รอติดตามไว้ในเพจแล้วกันนะครับผม ว่าจะไปตัดผม ผมยาวคักแล้วครับ ว่าจะไปตัดผม ก็คือเอาข้างบนไว้ เพราะว่าผมสิเอาข้างบนมาไว้จั่งซี้ มัดแบบนี้ แล้วเอาด้านข้างออก ไปฮอดร้าน ก็รู้จักกับเจ้าของร้านอยู่ดอก เจ้าของร้านก็สะกิด โทษเด้อน้อง โทษเด้อน้อง มื้อนี้ไปธุระ มามื้ออื่นซะ อันนี้บ่ว่า ว่าสิไปซื้อน้ำปั่น ร้านหนึ่ง ร้านที่อยากกิน ไปฮอดปึ๊บ สั่งไป ขอโทษเด้อค่ะ ของหมดไหมค่ะ คือมันก็คือเขาเฮ็ดอยู่แก้วเดียวแก้วสุดท้าย แก้วอื่นก็บ่ได้อีกแล้ว ร้านตัดผมอะ ไปมาสามร้าน ปิดทั้งสามร้าน ร้านแรกที่ไปก็คือ เขากำลังจะปิดละ ก็คนที่รอตัดผมอยู่ประมาณสองคน สองหัวนั้นเขาก็บ่ตัดแล้ว เขาไปธุระ แล้วร้านนมผมอยากกิน มันก็ดันปิด ก็เลยได้ไปซื้ออีกร้านหนึ่ง ตั้งใจสิไปตัดผมอย่างดีวะ แคปหน้าจอไอ้ทรงผมมาแล้วเรียบร้อย ถ่ายแม่งเลยบ่ได้ตัดจำ ไปอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้ปิด ว่าไปอีกร้านหนึ่งมาที่นี่ โอ้โห บ่เปิดครับ ก็ต้องได้ทรงผมโฟคิงต่อไป โอเคครับ เราเจอกันใหม่ มื้ออื่น ไปละ สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์ที่ 17 ธันวานะครับผม อากาศก็คงเย็นเหมือนเดิม มันก็คงสิเย็นไป แบบนี้ จนฮอดสิ้นเดือน สิ้นปี ก็เย็นแบบมีความรู้สึก ว่ามันเย็น
ดีที่สุดตามมาตรฐาน USDA นั่นเองนะครับ ถ้าไข่อื่นที่ไม่สดจริง ไม่มีทางจีบไข่แดงได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกไข่สดนะครับ เลือกไข่สด
อันนี้เป็นมื้อที่บ่รู้ว่า กูกินกับข้าวอิหยัง มันชื่อว่าอิหยังกับข้าว มันรู้สึกว่าเป็นมื้อที่แบบ เป็นเบื่อเบื่อ เป็นเหนื่อยเหนื่อย เป็นเซ็งเซ็ง ก็ไปนอนวันมาแล้วแหละ บ่ได้ตีกลองว่ะ เออ กินข้าวหัวก็แล้วครับนี่ กินข้าวหัวก็แล้ว มันเป็นวันศุกร์อีกด้วยซ้ำ เป็นคือจั่งเจ้าของสิเป็นไข้นี่ล่ะเว้ย แต่ก็บ่น่าจะแม่น เพราะว่าคิงบ่ร้อน น้ำมูกบ่ไหล เป็นแบบสะบือ สะบือปะนะ สะลือสะลือ เป็นแบบเซ็งๆ เบื่อๆ แหม เออ เป็นแบบว่าแบบ หรือว่าแม่เอิ้นหมู่มาเฮ็ดงานอยู่ในบ้านก็บ่รู้ ก็เลยแบบออกมานอนเล่น นอนเล่นจนหลับ ก็เลยตื่นมากินข้าว เบิ่งสภาพอากาศตอนนี้ มันเป็นให้รู้สึกว่าสภาพเรามันเหงาหงอย สายๆ จะลอยจะลอย เป็นแบบบ่ดี เป็นแบบบ่ตื่น แบบจั่งใดก็ยังบ่รู้เลยตอนนี้ สภาพอากาศมันเฮ็ดให้แบบเรา คือจั่งเราสิเป็นไข้แต่เราก็บ่ได้เป็นไข้เดะ เราคิดไปเองทั้งนั้นเลย
เป็นสภาพอากาศที่แบบ
อะไรวะ ตอนเช้าหนาว ยามมื้อคืนนี่หนาว บ่ายมามึงร้อน ร้อนแต่ก็ครึ้มแต่ฟ้า ตกเย็นมาก็แบบเป็นหนาวๆ ฮอดปีใหม่นี่กูสิขนคิงลุกวาบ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  เออ สะลอยสะแล มะลองมะแลง มับแมบ จ่องแจ่ง มึงจะเอาอะ
ว่ามันใช่บ่ใช่ ก็หว่างหั้นนี่มีคนมาซ่อมเครื่องนะครับผม ก็เป็นเครื่องเฮ็ดงานพิมพ์การ์ดนะครับ ก็บ่รู้ว่ามันจะตัดเป็นบางส่วนได้บ่ คันตัดเป็นบางส่วนบ่ได้ก็ปล่อยมันไป แต่คันตัดเป็นบางส่วนได้ก็สิตัดเอาลงให้นะครับ เพราะว่ามันถ่ายโดนเติบอยู่ ถ่ายยาวอยู่ก็ประมาณเกือบ 20 นาที โอเค ถ้ามัก channel นี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ไว้นำเด้อครับเด้อ กับสี่หนุ่มนี่ล่ะ เออ แล้วพ้อกันใหม่ EP หน้า อาทิตย์หน้าครับ สำหรับอาทิตย์นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย